มาแล้ว ตั้งน้ำมันให้ ร้อนแล้วก็ค่อยๆใส่ไปนะคะ ค่อยๆใส่เดี๋ยวมันกระเด็น
เร็วๆหน่อย
เออกลัวเหมือนกันเนี่ย เราต้องเราต้องทอดแบบใส่น้ำมันท่วมๆนะเขาเรียกว่าอะไร deep fry <laughs> พอแล้วเนาะ เราจะทอดใหม่มันจะใส่พอว่ามันจะล้นไปปะ
เอาอีกเอาอีก
นะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวอีกชิ้นนะอีกชิ้น ชุบเรียบร้อยเร่งไฟสักหน่อย นี่เป็นของยี่ห้อนี้ ทอดให้เหลืองๆสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ซับน้ำมันหน่อยนะคะ อืม ทำง่ายเนาะ แค่ลงกระทะทอด <laughs> เออ อึ๊บชุบ ว้าว น่าทานไหมล่ะคะ รอบสองนี่เราทำเกรียมกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ย มันก็สวยแหละ แต่อยากได้เกรียมกว่านี้ อยากได้กรอบๆนะคะ ขึ้นค่ะ อือหือ
นี่มันปลาตั้งโกะทอดเปล่าวะ
<laughs> เหมือนอยู่เนาะ ถ้าผ่า ถ้ามันแยกจากกันอะเนาะ
อืม
ถ้าไม่มีตะแกรงรองน้ำมันนะ ใช้กระดาษทิชชู่ช่วยคุณได้ กระดาษทิชชู่แบบแผ่นใหญ่นะ นี่ น่ากินเนาะ อืม อืมหอม